ออกมาหน้าครับพี่น้อง สิมาเอาผักกระเดา ไปลวกกินสนอกหวา แต่ว่าท่านได้ฮู้ดอกว่าสิเอาไปกินกับหยังครับ ที่แน่ๆมื้อนี้อากาศ บ่ฮ้อนบ่หนาว เย็น สบาย ขณะนี้สองโมงกว่าครับพี่น้อง เอานกเขา บินมาจับแล้ว นกหลายครับ บ่ได้ขึ้นห้านนี่พี่น้องครับ แต่ว่า เอา เกี่ยวครับ มาเกี่ยวเอา อันนี้คือเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ว่าแม่บ้านเพิ่นพัฒนา เพิ่นมัดไปแต่ก้อนั่นก้อนี่ ก้อผักเกษตรแน่ ก้อกล้วยเพิ่นแน่ครับ แต่มื้อนี้อาจารย์คมสิเอามาเกาะ เกาะ กิ่ง งา ผักกระเดาครับ ซากลงมา อันนี้บ่เอิ้นหมิ่นเด้พี่น้อง อันนี้สิเอิ้นก่อซาก <laughs> คมของคมเขี้ยวตัวนี้ครับพี่น้องครับ มันจะ บาดงา บาดจริงมัน เฮ็ดให้จริงมันหักบ่ง่ายซะ ตัด ก็ว่าได้ครับ ฉลาดเฮ็ดดูเพิ่นนี่ก็เลยทั้งเทื่อก็เลย บ่เป็นทาดอกพี่น้องครับ เกี่ยวแม่บ้าน เอามาใส่ผิดประเภทอยู่ ธรรมดาเพิ่นสิมัดไว้ทา เกี่ยวเครือกล้วยเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นมัดไว้แต่เกี่ยวเครือกล้วยเกี่ยวใบกล้วย กับของผลไม้เจียวต้นผักกระเดาบ่ได้พ่อยอด เอาไปมากก็เลยกองเอาครับ กองจริงโหนมลงแล้วก็เด็ดเอายอดมัน พอกินแล้วพี่น้องครับบ่ต้องเอาหลายหรอกว่าทำนี่ละ อืม เอาหลายมันบ่แซ่บ มาฮอดบ้านกะสิลวกผักกระเดาเด้อพี่น้องครับ ต้มน้ำเอาเกลือใส่จังน้อยเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วก็สิเอาผักกระเดาถิ่มลงครับ เอาลงไปเลยพี่น้อง ลงไปเลยนะครับ พลิกรอบเดียวครับพี่น้อง อืมอย่าลวกโดน พอแล้วปิด เอาไปแช่น้ำจะน้อยแบบที่นี่ แช่น้ำครับพี่น้อง ลวกข้าวหนึ่งครับแล้วก็มาแช่น้ำไว้จังน้อย แช่น้ำแล้วก็ เอาออกจากน้ำครับ สั้นๆให้มันสะเด็ดน้ำจะน้อยครับพร้อมที่จะ กินกับอะไรก็ได้นะครับลวกผักสะเดา ลวกแล้วกะ เอาไปแช่น้ำไว้ข้าวหนึ่งครับพี่น้อง เอาขึ้นมาจากน้ำสั้นๆให้มันสะเด็ดน้ำจะน้อยเรียบร้อยแล้วครับผักกระเดานะครับผักกระเดาต้นนี้แซ่บครับเป็นยังคือลวกใส่เกียร์ครับ ครับเพราะว่าอยากให้มันนัวครับพี่น้องครับตัดความขมออกน้ำ ส่วนนี้กะผักกาดกวางตุ้งครับผักกาดกวางตุ้งแม่บ้านเพิ่นปลูกไว้อยู่หลังบ้านแล้วก็สลัดเพิ่นนะครับ อันนี้บักลีนฟ้าเอามาตั้งแต่อุดรครับ น้องสาวเพิ่นปลูกครับคู่รี่เพิ่นปลูกไว้ ก็เลยเอามา ว่าสิบองปลาแดกกินกับครับพี่น้อง คืออยากกินบองปลาแดกพอดี แม่บ้านเพิ่นว่าบองก็อย่าบองหลายพะนะว่า บองเรากินบ่หมดจะเทียพะนะติดถ้วยติดซ้ำอาจารย์คมก็เลยบองเดี๋ยวละครับ เพิ่นบ่ให้บองหลายเลยบองซ้ำนี่เอา กูสิกินซ้ำนี่ละวะ มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับอืม ผู้ใดมักผักกระเดามา ผู้ใดมัก ผักกาดกวางตุ้งมามักสลัดมามักปักลีนฟ้ามาครับแล้วก็ผู้ใดมักปลาแดกบองมาครับบองซ้ำนี่ละเพิ่นว่าจะบองหลายๆบองแล้วว่ากินกินบ่เหมือนแจ็คเทียพะนะติดถ้วยที่ซ้ำก็สิคาดล่างทิมก็สิคาดล่างเพิ่นว่าเอาเฮ็ดตามใจเราเด้อบัดที่เนี่ย มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับ ตะลิงปิงครับพี่น้องตะลิงปิง ปลูกไว้อีกต้นหนึ่งนะครับ เบี้ยหลายโพดผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับตะลิงปิงนะครับ อันนี้เอาแท่นต้นเก่าไว้นะครับ ต้นเก่า เอาไปให้ลุงปลูกอยู่หน้าครับ แต่ว่าต้นนั้นมันได้กินน้อยแล้วล่ะ อันนี้ก็ เพิ่งปลูกขึ้นมาใหม่ๆครับพี่น้องครับพออันทิมหนักแล้วกันครับอยู่ดีมีแห้งสุขคนกับความเจ็บจะสลายความไข่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง กันทุกๆคนครับ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ